สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำ <laughs> ทำลาบหมู ลาบหมูครับนี่ตอนนี้ต้มไส้แล้วครับผม นี่ครับต้มไส้ครับ อ่า ครับผมก็จะเตรียมเครื่องก่อนครับผม ครับผมก็มีขั้นตอนนี้ก็ต้องหั่นพริกครับผมเตรียมเตรียมเครื่องครับผม นี่ครับ เนี่ยครับหั่นพริกเราต้องเก็บมือนะครับผมเนี่ย
ถ้าไม่เก็บเหรอครับ
จะไม่เก็บมือ <laughs> ไม่หาย
หาย
<laughs> เลือด นี่ครับ อืม ต้องเล็กๆนะครับผม มือไหม <laughs> ร้อยฐาน ครับผมมาถึงขั้นตอนนี้ครับเราหมูครับรวนหมูครับผม <laughs> ที่เราครับ ครับรวนหมูครับผมนี่ครับ เนี่ยรวนหมูครับ ทำวันนี้ทำลาบครับผมลาบหมูครับใส่ไส้ครับผม อืม บ้านครัวจอด ตอนนี้หมูเริ่มสุกแล้วครับผม ทำหน้าที่แล้วครับผม ครับผม มาถึงขั้นตอนนี้ครับหั่นไส้ครับผม <laughs> หั่นไส้ วันนี้มีผู้ช่วยมาช่วยอีกคนหนึ่งครับจากซอยมังกร แน่เลย ซอยมังกรครับ ช่วยกันเข้ามา ก็วันนี้ก็ใส่ไส้ด้วยครับผม แซ่บๆครับ ถึงเราจะอยู่ไกลครับแต่ว่าเราก็เป็นห่วงพี่น้องเราที่อยู่ ชายแดนนะครับจังหวัดสุรินทร์แล้วก็เป็นกำลังใจครับทหารทุกท่านนะครับผมทุกนายนะครับ ก็ ขอให้ปลอดภัยทุกท่านนะครับผมทุกนายนะครับ ทหารไทยเก่งอยู่แล้วครับผม สู้ๆครับ นั่งเก่งหวยครับผม นี่ครับ เดี๋ยวลงเครื่องทีเดียวแล้วครับผม อ่าลงเครื่องทีเดียวเลยครับ มีพริกมี ต้นหอมผักชีครับ แล้วต้องข้าวคั่วเหรอวะ โอ้ข้าวคั่วโอเค อืมครับผม เห็นแล้ว <laughs> ทุกคน ฮะ เออไม่เป็นไรหรอกให้เขาขึ้นมาเถอะไม่ใช่เรื่องของเรา
เขาบอกว่าใครไม่นั่งโต๊ะเขาพัง
<laughs> มือมันพังหมดอ่ะไม่รู้เราไม่ได้รู้เรื่องเราไม่ได้อะไรแล้ว นี่ครับผม โอเคครับเดี๋ยวปรุงเครื่องครับผม ต้องมีน้ำตาลครับเอ้ยไม่ใช่
อืม
พริกป่นครับ
ใส่มาเลย
อืมหมดเลยไหม กินเผ็ดได้ปะ
เดี๋ยวได้
โอเค รู้เรื่องกับเบื้องราว
อืม
เออพอดี
อืม แล้วก็ตามด้วยเหมือนเดิมครับ เพียสู้
พญ พญาสู้ อู้
อันนี้ไม่ได้แค่ผมนะร่วงอ่ะ
อะไรร่วง
<laughs> นั่นแหละ
อ่ะฮะ ฮะมาเอ้ย
เออ
ก็เอานี่ครับผม แล้วก็ คืออะไรเมลอน
เมลอนเมลอน
เออเมลอน
เออเมลอนเมลอนเลย
เมลอนเมลอนเมลอนเลยเอ้ยไอ้เหี้ยมึงต้องถ่ายกูแล้ว อืม นี่ครับเม็ดครับมันจะขมครับผม บางพี่อ่ะไม่ต้องปรุงมาเยอะหรอกนี่แค่นี้ก็อร่อยแล้วอ่ะสูตรผมนะครับใส่ ผักเขียวนิดนึง อืมเรื่องสูตรใครสูตรใคร โอเคครับวันนี้
มนุษย์
มนุษย์ <laughs> มนุษย์อีกแล้วเหรอ อืม
ข้าวคั่วอยู่ในนั้นเหรอ
ฮะ
ข้าวคั่ว
เออเดี๋ยวเออลืมมาพูดนิดหนึ่งนะครับผมเออ ครับ ข้าวครัวข้าวครัว หอมข้าวคั่วนี่นะครับแซ่บๆอืม อืมแล้ว อืมครับผมนี่ครับ โอเคครับผม
เขาเรียกว่าอะไรแซ่บแซ่
แซ่บแซ่บ
บ
ครับผมเดี๋ยวชิมนะครับผมรสชาติเป็นยังไง อืม ใช้ช้อนกลาง
กลางล้างมือ
ล้าง อืม
อร่อย
หมาไม่แดก
อ้าว
แต่คนแดกนะ
ข้าม
อืม
อ้าว
เนี่ยครับผมเจอเชฟคนหนึ่งครับผม
อืม ครับ ไปชิมมันนะ
อร่อยไหม
อือขอสองคำ
อร่อย
ชูรส ผมถามแกอยู่
นี่ครับผมครับ เครื่องเคียงครับผักครับผมกินกับลาบครับผม กินลาบครับผมครับโอ้โหกินกับน้ำแกงหวยครับผมแซ่บๆครับ นี่ครับมือชงวันนี้ครับผมเข้ามาด้วยครับผม